ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้ กลับมาพบกับ Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันสาวไทยในต่างแดนนะคะ มื้อนี้สาวสาสิพามา แบ่งปันเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆ ที่อยากจะซ่อน อยากจะซ่อนอ่าอยากจะเสี่ยงผู้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้ผู้อื่นเห็นนะคะอยากจะซ่อนผู้ติดตาม อยากจะ เปิดผู้ติดตามให้คนอื่นเห็นนะคะว่าทำยังไงนะคะ ก่อนจะไปเบิงวิธีเฮ็ดกะอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กระดิ่งกิ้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 งให้นำแน่ด้วยจ้า กดหรือยังคะ กดแล้วกะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า
มาจ้าทุกคนนะคะก็เข้ามาหน้านี้ของเราอันนี้เพื่อที่เข้ามาดูนะคะจำนวนผู้ติดตามของเราเท่าไหร่นะคะ มันก็จะโชว์เป็นสาธารณะเนาะ นี่มาทำวิธีการซ่อนนะคะซ่อนผู้ติดตามนะคะหรือว่าวิธีเสี่ยงผู้ติดตามนั่นเองนะคะจำนวนผู้ติดตามมันก็จะไปโซ่ให้ผู้อื่นเห็นนะคะสำหรับคนที่อยากจะซ่อนนะคะ อยากจะเสี่ยงนะคะกับบ่ยุ่งยากอหย่างเลยจ้านะคะส่วนวิธีทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะจ๊ะ พร้อมกันแล้วหรือยังคะที่รักขานะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วกดไลค์แล้วใช่ไหมนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยจ้า อิอิอิ มาค่ะ นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ เข้าไปที่หลังบ้านของเราเลยนะจ๊ะ YouTube Studio ของเราเลยนะคะ ก็จะได้มาเป็นหน้าอย่างนี้นะคะ นะเพื่อนๆนะ ก็จะได้มาเป็นหน้านี้นะคะ หน้าแดชบอร์ดของเรานะคะ แล้วก็ ไปคำว่าตั้งค่านะคะ เพื่อนๆเห็นคำว่าตั้งค่าไหมคะนะคะคำว่าตั้งค่านะคะ คลิกไปเลยค่ะนะคะ พอคลิกขึ้นมาก็จะได้มาหน้านี้นะคะ เข้ามาสู่หน้านี้แล้วไปตรงไหนคะ ก็ไปคลิกคำว่าช่องเลยนะคะ คลิกไปเลยจ้ะนะจ๊ะอ่ะ พอเราได้มาหน้านี้แล้วมาเจอคำว่าช่องแล้วนะคะ ไปคลิกคำว่าตั้งค่าขั้นสูงนะคะ ตั้งค่าขั้นสูงนะจ๊ะอ่ะมาหน้านี้ไปไหนต่อคะที่ราคานะคะ เลื่อนลงมาเลยจ้านะคะ เลื่อนลงมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่านะคะ จำนวนผู้ติดตามนะคะทุกคนค่ะนะคะจำนวนผู้ติดตามเห็นไหมคะ ตอนนี้ของเรามันโชว์อยู่มันก็จะติ๊กถูกอยู่นะคะ นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะซ่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะซ่อนนะคะ ก็ติ๊ก เอาลูกเอาลูกศรติ๊กถูกออกนะคะ แค่นี้ค่ะ ติ๊กถูกออกแล้วก็บันทึกเลยนะจ๊ะที่รักจ๋านะ บันทึกเลยจ้ะ อืม ปังนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะ กลับไปดูที่หน้าช่องของเราได้เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะที่รักจ๋านะ อืม กลับมาที่หน้าช่องของเรานะคะ แล้วก็มารีเซ็ตมันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ เห็นไหม ตรงนี้มันขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ ไปที่รีเซ็ตรอบหนึ่งปัง คลิกเข้าไปเลยจ้ะ ปึ๊บนะคะ แค่นี้ค่ะ มันก็จะหายไปแล้วนะจ๊ะที่รักนะ เห็นไหมคะ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ นะคะ หายไปแล้วนะจ๊ะ อ่ะนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสำหรับของใครที่ไม่มีนะคะ แต่ว่าอยากจะโชว์จำนวนผู้ติดตามนะคะ ก็ทำวิธีเดียวกันเลยนะจ๊ะ ไปที่ อ่า YouTube Studio หลังบ้านของเรานะจ๊ะ นะคะ ก็จะมาหน้าแดชบอร์ด แล้วก็ไปตั้งค่าเหมือนเดิมจ้ะนะคะ ตั้งค่าเสร็จกดคำว่าช่องนะคะ กดคำว่าช่องไปเลยจ้ะ ปังนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปตั้งค่าขั้นสูงนะคะ กดเข้าไปเลย ปัง ปาบนะจ๊ะ ปาบไหม ปาบ <laughs> นะคะ กดเข้าไปเลย เด้อพี่น้อง <laughs> เอาปาบทำไมปาบปาบหมุนอยู่หันปึ๊บนะคะ แล้วก็คำว่าจำนวนผู้ติดตามของเราเมื่อกี้เราซ่อนไปแล้วใช่ไหม ทีนี้เราอยากจะโชว์ค่ะนะคะ อยากสีโซ่เด้อบัดทีนี้เด้อกลับมาหมองเก้านั่นแหละค่ะ วิธีเดิมเลยนะจ๊ะ เพียงแค่ว่าเรามาติ๊กถูกเฉยๆนะจ๊ะ ติ๊กถูกปึ๊บนะคะ แล้วก็บันทึกแค่นี้จ้ะ ปาบเข้าไปนะคะ <laughs> ค่ะ มายุ่งยากเลยเมนบอพี่น้องค่ะนะคะ อืม เห็นไหมตอนนี้มันหาอยู่ พอเราไปกดติ๊กถูกแล้ว แล้วก็กลับมาที่หน้าช่องของเรานะคะ แล้วก็ไปรีเซ็ตอีกรอบนึงนะจ๊ะ นะคะ ปั๊บเข้าไป ปึ๋งเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้จำนวนผู้ติดตามของเราก็จะเป็นสาธารณะเปิดโชว์แล้วจ้านะคะ ก็สำหรับทริปนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ จริงๆใช้เวลาแค่นิดเดียวเองนะจ๊ะ
ค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนค่ะนะคะ ตอนนี้เขากะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีซ่อนผู้ติดตามนะคะ แล้วก็วิธีเปิดสถานะผู้ติดตามให้คนอื่นเห็น หรือว่าวิธีซ่อนผู้ติดตามไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะคะ ว่าเรามีผู้ติดตามในช่อง YouTube เท่าไหร่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวซาในด้วยจ้า เดี๋ยวสาวซาสิมี เคล็ดลับ ดีๆมาฝากเรื่อยๆนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ